Kick.
อ้าวกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านอีกแล้วนะคะ วันนี้มาเจอกันกับซ้อหญิงเจ้าเก่าเจ้าเดิมวันนี้มาในเกมวัวแห่งโชคลาภนะคะ มีทุนมา สามพันเจ็ดร้อย นะคะทุกคน ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ซ้อหญิงคนสวยคนนี้ด้วยนะคะ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรได้รับคำแนะนำนะคะผม ซ้อขอเล่นพี่วัวที่เบ็ดห้าสิบแล้วกันนะคะ เปิดสวยๆเบ็ดห้าสิบนะคะ ขอให้พี่วัวโดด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 เยอะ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 เออ ไม่โดดมันหลอก ชอบหลอกชอบหลอก คนใจร้าย คนใจร้ายขอขยับเบ็ดเป็นเจ็ดสิบนะจ๊ะ ใครที่อยากเล่นตามซอนะคะ ดูคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย อุ้ยรางวัลก้อนโตพันสี่ไปก่อนยั่วๆค่ะ มาค่ายนี้นะคะทุกคนเขามีอ่าเปอร์เซ็นต์การแตกบอกด้วยนะ รองรับระบบ Wallet และทุกระบบธนาคารนะคะ สะดวกรวดเร็วฝากถอนแบบโคตรเร็ว เร็วสุดๆกระพริบตาทีหนึ่งอุ้ยสองพันหนึ่งโอ้โห สองพันหนึ่งไปดีไหมเนี่ยได้ขนาดนี้แล้วหยอกเล่นจะอยู่ให้ทุกคนดูยาวไปเลยนะคะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ ใครอยากให้ซอเล่นเกมไหนนะคะ แจ้งมาได้เลยเดี๋ยวซอไปให้เออสวยวะ อุ๊ย แล้วเมื่อไหร่จะโดดอะเออ ให้แต่อันเนี้ยก็คุ้มแล้ว <laughs> เพื่อนๆบอกว่าซอหญิงอย่าโลภเออซอก็ไม่โลภก็ได้นะคะ แต่ก็มีบ้างที่แอบคิด เออโดดแล้วจ้ะพี่จ๋า อุ๊ย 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 ประทัด ประทัดไม่เอา อย่างน้อยขอส้ม อุ๊ย ขอประทัดได้ประทัดปะเนี่ย เอ้ย ไม่เอาประทัดได้ประทัดปะเนี่ย เออ ไปต่อ ยังไง เออ เอาอันนี้คูณสิบค่ะพี่ หนูเอาอันนี้คูณสิบค่ะ นี่ เลือกไม่ได้ <laughs> เออ ไม่เอา โอ้โห ใจร้าย ได้หกพันเลยเหรอ ใจร้าย ขยับเบ็ดไปเลย สุดๆไปเลย หัวร้อน พูดตรงนี้ พูดกันตรงนี้เลย หัวร้อนมาก <laughs> หัวร้อนมากนะทุกคน ยังไงอะ อุ๊ย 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 อันนี้คือมาเล่นแบบหัวร้อนให้ทุกคนดูนะ แต่ทุกคนอย่าเล่นหัวร้อนแบบซอนะ ขอร้องอย่าหัวร้อนแบบแบบซอ เออ มันโดดแล้วมา ตอนนี้แหละเว้ย แตกแสน แตกแสนทำไง แตกแสนจะทำยังไง ก็กรีดเลยดิ ก็กรีดกันเลยสิคะ ขอส้มคูณสิบก็ได้จังหวะนี้ ยังไง โอ้ย มันไม่กล้าให้ฉันหรอ โอ้โห มันไม่กล้าให้ฉันหรอ ทุกคน อันนี้คือมาเล่นให้ดูแบบว่าขำๆนะ <laughs> ขอร้องทุกคนอย่าหัวร้อนแบบซ้อนนะคะ อันนี้คือหัวร้อนมาก หัวร้อนมากนะคะ ตอนนี้ที่ซ้อนเล่นเป็นเวลาตีสองครึ่ง ยังไงฝากทุกคนนะคะ อย่าหัวร้อนแบบซ้อนะ แนะนำ เออ สองหมื่นสามไปดิ เป็นไงอะ ยังไงอะ ยังไงวันนี้จะเอาแสนอะ เอาดิ สู้ปะล่ะ จะสู้ปะล่ะ เอา เอา เออ ไม่โดด ทำไมไม่โดดอะ โดดสิ นั่นสิแกก็โดดสิ เออ อุ๊ย สวยได้เลยอะ หนึ่งหมื่นไปก่อนเลย ยั่วๆนะคะ อุ๊ย มีสี่หมื่นแล้ว <laughs> ตอนนี้ ตอนนี้ก็คือแบบโล่งอกสบายใจนะคะทุกคน อุ๊ย เพื่อนๆเด็กๆนะคะ อย่าทำตามซอเด็ดขาดเลยนะแบบเนี้ย คือเราควรแบบว่ารู้ limit ตัวเองนะคะ แนะนำให้ทุกคนรู้ limit ตัวเองนะคะ โห วันนี้ก็คือซอออกลูกหัวร้อนนิดๆนะจ๊ะ ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ซอด้วยนะคะ อันนี้คือซอสุดยอดเลย มาบวกมาสี่หมื่นนะคะ ขอตัวลาไปก่อนเลย เอา เอาน้ำดับหัวก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย